เอ็มมี่อมลวรรณแชร์แชทแม็กเดอะสตาร์ซัดกลับสั้นๆแต่จุกมากยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงสนั่นสะเทือนทั้งวงการบันเทิงหลังจากที่ทราบว่าแม็กจิรายุทธคันธยศหรือแม็กเดอะสตาร์ขอฉีกสัญญากับเอ็มมี่อมลวรรณสิริกิติรัตน์ซีรีส์เรื่องเดือนอิงดอยจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนพระเอกและตอนนี้ก็เบรกการถ่ายทำไปก่อนดูเหมือนจะไม่จบแค่ฉีกสัญญาต่อกันเมื่อหนุ่มแม็กออกมาให้สัมภาษณ์ต่อว่าถามว่าอยากให้จบอย่างไรก็ต้องขอให้เอ็มมี่หยุดร้องไห้ก่อนไม่ต้องร้องไห้ทุกเรื่องก็ได้ถ้าคุณจะร้องไห้แบบ fake ดูออกผมก็ทำได้แต่ผมว่าผมเนียนกว่าคุณนะพร้อมทั้งบอกว่าให้เอ็มมี่เคลียร์สติตัวเองก่อนก่อนที่จะมาเคลียร์ใจดีกว่าครับถามว่าเจอได้ไหมก็ได้แต่อาจจะสะดุ้งเล็กๆล่าสุดผู้ใช้งาน Facebook รายหนึ่งได้มีการทักไปพูดคุยกับแม็กถึงเนื้อหาในการสัมภาษณ์ไปและแคปหน้าจอแชทมาโพสต์พร้อมระบุข้อความเพิ่มเติมว่าทอฝันเห็นสัมภาษณ์ข่าวของนางแล้วทนไม่ไหวจริงๆค่ะเลยข้อความไปหานางเตือนสติว่าอย่าแซะใครโดยไม่ดูข่าวดีๆไปกล่าวหาว่าเอ็มมี่เป็นลมทั้งที่ยังถือมือถืออยู่ในมือเลยเอาภาพข่าวตอนเอ็มมี่เป็นลมให้นางดูและเตือนความทรงจำว่านางจะไม่รู้ได้ยังไงก่อนเซ็นสัญญาว่าเอ็มมี่เป็นผู้จัดการทอฝันถูกด่ากลับสั้นๆว่าตอแหลตอนแรกว่าจะไม่แคปมาลงนะคะแต่เพื่อปกป้องเอ็มมี่ให้คนที่เข้าใจได้รู้ความจริงว่าเอ็มมี่ไม่ได้แกล้งเป็นลมตอนน้องทอยๆเข้าคุกเพราะคดีเอ็มมี่เครียดจริงเลยเป็นลมจนไปโรงพยาบาลเป็นใครก็เป็นลมค่ะนักแสดงในสังกัดเซ็นสัญญาไม่ถึง10ชั่วโมงก่อเรื่องร้ายแรงเลยที่ปลุกปั้นลงทุนลงแรงมาให้ 2-3 เดือนเสียหายหมดเลยนะคะทุกคนในค่ายเครียดค่ะไม่แปลกที่เอ็มมี่จะเครียดจนเป็นลมทอฝันทนไม่ได้ที่เห็นเอ็มมี่ต้องถูกว่าออกสื่อทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดขอร้องให้แม็กหยุดให้ข่าวเสียหายกับทางค่ายอย่ามานะคะกราบถือซะว่าเคยรักและเคยเคารพกันมาก่อนนะคะ #SaveEmmieMaxim ทางด้านเอ็มมี่ได้แชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมระบุข้อความเพิ่มเติมว่ากูร้องไห้เพราะโพสต์นี้เสียใจจริงด่าผู้ใหญ่ว่าตอแหลเอาละจ้างานนี้จุดจบจะเป็นอย่างไรต้องรอติดตามต่อไป